กิจกรรมฝึกฝนวันที่ 2 ฝึกฝนพิชิตสายฟ้า มังกรสายฟ้าโดดแรงราวกับ 10 ล้อชน มีวิธีไหนแก้ให้ทำแต้มได้ตัน 225 แต้ม หรือทำแต้มได้สูงสุด วันนี้มีทั้งทีมแบบเต็มๆกับทีมแบบสายประหยัด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ มาช้าแต่มานะทำอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงหลายๆคนก็มีคำถามนะครับว่าวันนี้ ทำยังไงนะมันเล่นแล้วแบบ เจอทีมที่โคตรอู้ฟู่เลยครับ พอดีมังกรสายฟ้าโดดแรงมากๆ เรามีวิธีไหนที่จะเล่นแล้วทำแต้มได้ดีๆทำแต้มได้ต่างๆบ้างครับหลายๆคนเนี่ยพบปัญหานี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์อย่างที่บอกไปว่ามีทีมแบบ full คือเบนจาม่าหูเนน่าบลาบลาบลานะครับ แล้วก็จะจัดทีมแบบสายประหยัดครับ เอาตัวละครที่ทุกคนน่าจะมีกัน เอาแบบง่ายๆมาเล่นเล่นกันนะ จะได้ ผ่านกิจกรรมนี้ไปได้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีทีมอะไรกันบ้างนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของทีมแบบ full set ของจานนะครับ แบบทีมหลักที่ใช้นะครับ ก็คือ มีมานาสูมีเบนจาม่ามีหูเอน่า มีเสี่ยวอู่ มีอานิ่ง มีถังซานอาวุธลับ มีบักหัวแฉกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนก็ได้นะ ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับเปลี่ยนเป็นหัวอู่และการมาช่วยกันควบคุมนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของสูตรขาวหรือว่าขี่หมาลมนะครับ ขี่ลม ขี่หมาลมอะไรวะ มา reset ใหม่ครับ วงแหวนนะครับ 2112 เป็นปล่องหางเล็กนะครับ stack เป็น damage นะครับ ถังซานอาวุธลับ เสี่ยวอู่ 2121 นะครับ หูเล่นหน้าคือประเด็นสำคัญครับ ในรอบนี้นะครับ หูเล่นหน้าจารย์เลือกใช้ ความสามารถติดตัวเป็นลักเดียวนะครับ ความสามารถนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดสถานะวุ่นวายนะครับ หรือว่าสถานะสับสน จะได้รับ damage สูงขึ้น 62% เนื่องด้วยเราต้องการคุมฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะครับ จารย์เลยเน้นว่าวงนี้ในรอบนี้นะครับ ใช้เป็นงูจะตอบโจทย์และดีกว่าครับ เราก็ยัดสับสนให้ฝ่ายตรงข้ามแบบ จังนับจังนับไปเลย ซึ่งปกติจะใช้เป็นแมงมุม แต่รอบนี้เราเลือกใช้เป็นงูนะครับ แล้วก็หัวอู่ครับมาช่วยควบคุมเผื่อว่าหูเลน่า ในช่วงแรกๆทำพลาดนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะหัวอู่เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ในการเอามาสตันบวกกับเร่งความเร็ว วงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบงูนะครับ จะทำความเสียหายให้ฝั่งตรงข้าม และทำให้เขาได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30% เลยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับทำให้เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย ถือว่ามาตอบโจทย์เลยแหละ ถ้าเป็นสายแมงมุมมันตัดเกตใช่ไหมสายงูดีกว่าถ้าเรื่องตีบอสนะครับวงที่ 4 เป็นงู buff damage ให้เพื่อนเรา 62% และเพิ่ม Attack พิเศษของเป้าหมาย 10-15% เลย โอ้โห แจ่มแมว ถ้าจานมีระดับ 4 ดาวเหลืองเนี่ยจะตอบโจทย์กว่านี้นะ นี่แค่ 3 ดาวเหลืองเท่านั้น มานาศูนย์ครับ 1121 นะครับ อันนิ่งครับ2112นะครับเป็น เขาเรียกว่าจานเปลี่ยนวงนี้ดีกว่าเอาเป็นเลือดมาครับเผื่อว่า ฉับพลันนะแต่วงนี้จะเลือกเป็น damage เพราะว่าเราควบคุมฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะจะเป็นการ stack damage ให้กับเพื่อนมันจะน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่านะครับ ส่วนวงนี้จะเป็นเกรดต่อเนื่องให้เกรดไม่ซ้ำกัน4คน เพื่อนจะได้เกรดทั้งทีมเหมาะกับการคุมฝั่งตรงข้ามอย่างยิ่งครับแต่ว่าเราต้องเล่นด้วยมือหน่อยนะครับจะ auto ได้ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยให้เกรดครบแล้วหรือว่าเราช่ำจริงๆนะจะ auto ได้ ระวังให้ดีนะครับ เวลา auto เนี่ยระวัง ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สูตรขาวนะ2122นะครับไปเมื่อไม่เป็นการเสียเวลามากมายท้าทายกันไปเลย ใน turn แรกเนี่ยจานมักจะเล่นมือนะครับเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราเล่นทีมนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีทีมสุดประหยัดด้วยนะครับ ขอมือก่อนครับเพราะว่ารอบแรกมันค่อนข้างที่จะ พลาดนะครับอันนี้เราเตะธรรมดาไปครับ
风卷雨来，
เปี้ยงมาครับอันนี้เบาๆนะ
云遮日。你的影子已经背叛了你。
เดี๋ยวหลังๆมาเนี่ยหนักมาก หวยหน้าทักษะที่1ครับ
服从我，
นี่ครับ
好吗？
เป็นสถานะยุยุอันนี้ให้เกรดมานะศูนย์ครับ เบญจมาศก็บัฟพลังตัวเองขึ้นมา เซียวอู้เนี่ยยิงตัวข้างๆไปนะครับตัวไหนก็ได้แล้วมันจะได้บัฟทักษะตัวเองครับนี่โคงกระพันนะครับ ระเบิดลูกปลายครับตายหมด สุดขาวก็บัฟครับอันนี้หัวอู่บัฟให้กับเบญจมาศได้แล้วนะ อันนี้เนี่ยเรา เดี๋ยวนะ auto ได้เลยนะครับความจริงมาศูนย์ต้องให้เกียรติตลอดนะ อันนี้จิ้ม buff ให้กับ เบญจมาศเอาไว้นะครับ อันนี้เรายังเขาเรียกว่าใช้แบบควบคุมฝั่งตรงข้ามไม่อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยว โอเคเกือบให้ซ้ำคนนะครับ ต้องระวังนะต้องระวังให้ดีในเรื่องการให้เกียรติของอานิ่งนะครับต้องไม่ซ้ำคนนะ อันนี้ถือว่าพลาดนะครับเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เล่นให้ดูนะครับว่าเวลาเราเล่นแล้วเราพลาดเนี่ยมันโดนทีเดียวตายนะความจริงอาจารย์เล่นแบบไม่พลาดก็ได้นะครับ มา เล่นจริงๆจังๆครับเตะไปก่อนนะครับรับ damage เพิ่มขึ้นปุ่ม ตุ่ม ยุยุไปเลยไอ้นี่ไปเลยครับ อ๋อติดรอบเดียวนะครับเกตให้กลับมานะครับ buff เดี่ยวครับ อันนี้เหมือนเดิมครับยิงใครก็ได้ข้างๆนะครับ แล้วก็ระเบิดลูกปลายฆ่าให้หมดไปเลยจะได้ไม่เกะกะนะครับ ไม่เปลือง turn อันนี้ buff ให้กับเบนจาม่า ตอนนี้เขาเหลือ buff เขาเหลือมืออีก turn นึงดูดีๆนะครับอย่าให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ออกมาเลยนะ อันนี้ให้หูเรน่าครับ นี่ก็ยิงไปเลย อันนี้ก็ยิงครับ อันนี้ก็ยิงครับ ทัศนียภาพไป อันนี้ก็เตะทำให้เป้าหมายรับความเสียหายเพิ่มขึ้น อ่ะหมดแล้วนะครับตีธรรมดา ทักษะที่ คือถ้าเอาชัวร์ๆจริงๆอ่ะต้องระวังฝั่งตรงข้ามนะ ใช้4หรือ1ก็แล้วแต่คนเลือกใช้นะครับ อาจารย์ใช้1ไปละกัน นี่ระดับ damage 3ระดับนะครับสูงสุดเลยนะรับ 30% นั่นแปลว่าเราไม่ต้องใช้ทักษะที่4แล้วก็ได้นะครับ ให้ใช้ auto เป็น1ได้เลย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามติด Chaos อยู่นะครับหรือว่าติดเขาเรียกว่าสับสนวุ่นวายอ่ะไม่ต้องควบคุมก็ได้ครับเขาจะไม่ใช้ทักษะใส่เราเขาจะโจมตีแบบปกตินะครับ อันนี้เราก็เล่นสบายได้เลยนะ ไม่ต้องแบบซีเรียสละมันก็ตีปกติตีธรรมดานะครับเห็นไหม หัวหน้าก็ ปุ้มไปนะครับอันนี้ให้เกตกับสุดขาวครับ อันนี้เขายังไม่หมดนะครับเนี่ยยังมีเหลือ1 turn นะครับเราก็ไม่ต้องควบคุมเพิ่มนะ อันนี้ก็ตีปกติไปเลยครับ เดี๋ยวจะ auto ได้แล้วนะครับ ตีธรรมดาไปครับหมดแล้ว หมดแล้วก็ยัดเพิ่มเติมครับหัวหน้าทักษะที่1ครับโอ้ติดรอบเดียวนะครับถือว่าไม่ได้ดีมากนะปกติเนี่ยมันจะติดเยอะมากนะครับขึ้นอยู่กับดวงนะมันตีทั้งหมด3ครั้ง4ครั้งนี่แหละ แต่ติดรอบเดียวก็ถือว่าดวงไม่ดีครับ auto เลยครับ เกรดรอบนี้เราต้องให้กับ หัวอู่นะครับ หัวอู่ให้ปั๊บมาส่วนไอ้นี่ก่อน อ๋อติดรอบเดียวตลอดครับ ถือว่าต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวังดีๆนะอันนี้เขาหมดแล้วนะครับ อันนี้หมดแล้วต้องระวังนะครับ ระวังดีๆเลย จารย์มั่นใจว่ามันจะติด ติด3 turn แล้วครับคราวนี้ปล่อยเลยครับ ติด3 turn แล้วครับที่เหลือเราก็ สบายๆครับเอาทุกอย่างมาให้กับเบนจาม่านะครับตอนนี้ให้เกรดได้ทั้งทีมแล้วนะ เราให้เกรดได้ทั้งทีมแล้วนะครับเรื่องเกรดเนี่ยไม่ขาดเลย นี่เห็นไหมให้เกรดได้ทั้งทีมเลย ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้เราก็เตะไปครับให้เขารับความเสียหายเพิ่มขึ้น นี่ครับติดไปอีก3 turn สบายๆครับยิงครับ มีหน้าที่ยิงไปเรื่อยๆนะครับ จะดก202 damage นะครับเห็นไหม จากติดมา1ครับโอ้โหถือว่าติดไม่เยอะนะ ถือว่าติดไม่เยอะแต่ว่าอีก3 turn เขาก็ไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วนะสบายๆครับชิวๆเลยอันนี้ สถานะวุ่นวายฝั่งตรงข้ามจะใช้ทักษะไม่ได้นะครับ อ้าวหูเพิ่มเป็น5 turn ครับ เพิ่มเป็น5 turn แล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ในการทำ damage อะแค่นี้ก็เหลือแค่นั่งมองให้มันจบครับ6 turn ครับโอ้ สบายสบายครับ ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามติด วุ่นวายก็รับความเสียหายเพิ่มขึ้น โดนหัวอู่เตะก็เพิ่มขึ้นครับ โหโดนทุกอย่างครับ โดนทุกอย่างที่มี นี่ครับ ส่อง buff ไปนี่ครับเตะไปเลย เอาจริงๆเนี่ยเห็นเลือดหัวอู่ไหมหัวอู่หรือเลือดประมาณ1นะครับถ้ามันตายเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดเงื่อนไขก็เรียบร้อยครับ จบกันไปครับ225 damage คะแนนนะครับ ผ่านเงื่อนไขทุกอย่างครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง ไม่ยากเลยนะครับมีหูเดน่าเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ buff ของเขาเนี่ยส่งเสริมการเล่นทีมรูปแบบนี้ดีมากแถมสกัดฝั่งตรงข้ามได้อย่างอยู่หมัดเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูทีมที่สายประหยัดกันบ้างหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่ครับผมไม่มีเบญจมาศพี่ครับผมไม่มีหัวอู่พี่ครับผมไม่มี หูเนน่า เดี๋ยวจัดทีมแบบ safe safe soft soft ประหยัดประหยัดให้ไป หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง90 บาทเท่านั้นหรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง220 บาทสายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาทเติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้นถูกกว่าเติมเองแน่นอนสะดวกรวดเร็วร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้องมั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปีไม่มี refund แน่นอนอย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ นี่คือหน้าตาทีมสายประหยัดนะครับไม่มี SSR สักตัวจะไปดูกันว่าทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าใครไม่มีพายุเข็มจริงๆใช้หน้าไม้ก็ได้นะครับหน้าไม้สัก5ดาวเหลืองหรือ1ดาวแดงก็ใช้ได้นะแรงนะครับจานเคยลอง test ไปหลายรอบแล้วสำหรับ4ดาวเหลืองเนี่ย ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยแต่ว่าทีมนี้แนะนำว่าให้เล่นด้วยมือนะครับอย่า auto นะเพราะว่า มีโอกาสพลาดค่อนข้างเยอะนะครับ วี่เทียนเหิงนะครับวง2เนี่ยเวลาที่เขาทำเขาเรียกว่า stack critical ตัวเองจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนทับได้สูงสุดเยอะมากๆนะครับ status ของตัวนี้เนี่ยต้องอัพ4กับอัพ3กับ4อย่างละครึ่งนะครับไม่งงเนาะ จูจูชิงครับเหมือนเดิมนะ2121นะครับถังซานย่า1112นะครับอันนี้เอาไว้พันธนาการไม่ฝั่งตรงข้ามได้เล่น อันนิ่งครับ2112นะครับ อันนี้ก็ไว้ save ตัวเองเหมือนกัน คาถาฟื้นฟู 1112 ครับ เซียงเซียง 2221 นะครับ จะเป็นสายเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ แล้วก็สุดขาวเหมือนเดิมนะครับ 2122 อ่ะเดี๋ยวพาไปดู stack การอัพของไอ้มังกรสายฟ้าก่อน จานจะอัพประมาณนี้นะครับ แบ่งๆเฉลี่ยเฉลี่ยนะ ความจริงเนี่ยแล้วแต่คนอัพ4รวดไปหรือแบบชอบสาย ATK ก็ damage ล้วนไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่คน คือปกติแล้วเนี่ยจานใช้อ้วนไฟแทนมังกรสายฟ้านะครับ อ้วนไฟน่าจะมีกันทุกคนอ่ะ อ้วนไฟใช้แหวน 2211 ใช้ได้นะครับ แค่เอามันมาลงแทนไอตัวมังกรสายฟ้าเฉยๆ เพราะว่าจานสังเกตว่าน้องๆทุกคนน่าจะมีกันหมดอ่ะนะ อันนี้เราก็ตีธรรมดาครับ ถังซานย่านะครับ ทักษะที่3อ่ะคือการตีแบบปกติอ่ะเราจะได้รับเกรดที่เพิ่มมากขึ้นนะ อันนี้ให้เกรดถังซานไปก่อนแล้วกัน ยิงครับไอ้ตัวนี้ไม่น่าทำอะไรได้มั้งโอเคระเบิดลูกปลายครับ จบครับ อันนี้เราก็ตีธรรมดาไปเลย เรื่องเกรดเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ การเล่นทีมแบบนี้จำเอาไว้นะครับว่าเราไม่ได้มีเกรดเยอะนะ การที่บริหารเกรดเนี่ยมีคาถาฟื้นฟูกับอันนิ่งเป็นตัวเกรดต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าให้เราเนี่ยขาดเกรดในการคุมฝั่งตรงข้ามโดนดอกเดียวนี่หลับเลยนะ โอเค ใส่ตราครับ ใส่ตราไปเลย ตราคำสาปอันนี้ก็มาแค่เตะเร่งครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ พันธนาการเลยนะครับ ทางซานย่า แล้วก็ตีธรรมดาไปครับ อันนิ่ง เราต้องเล่นด้วยมือครับ อันนี้ต้องคุม control ดีๆ ใครมีหน้าไม้ก็ใช้หน้าไม้กันได้นะครับ ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรมากมายเกี่ยวกับอาวุธนะ ทัศนียภาพติดความจริงเนี่ย เตะเล่นก็ได้นะ นี่ครับ ตีธรรมดาให้เขาติดบาดเจ็บเพิ่มขึ้น อันนี้ให้เกรดเจี้ยงจูครับ เจี้ยงจูกับถังซานย่าต้องคอย support กันดีๆนะครับ อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดเลย ไม่งั้นคุณจะโดนแบบตาย อ่ะ จานข้าม turn ให้ถังซานย่าเลย เกรดเราเหลือไง ล็อกครับ ขณะที่โดนล็อกอยู่เนี่ย ถังซานย่าจะทำความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้จานพลาด เพราะว่าจานเมื่อจานย้าย turn มานะครับเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ได้อยู่ เวลาย้าย turn มาเนี่ย เราจะข้าม turn ของตัวที่ต้องการใช้นะครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่า turn เขาจะถึงอยู่แล้ว พลังจิตเพิ่มมากขึ้นจากสายที่2ที่เป็นรูปแบบงูนะครับ อาจารย์ไม่ผิดพลาดนะ ยิงครับ ยิงครับ อย่างที่บอกเลย อย่าพลาดเชียวนะ อย่าพลาดให้ฝั่งตรงข้ามได้เล่นเชียวนะ อันนี้ไม่มีเกตครับ ดูเกตดีๆนะครับ ถังซานย่าไม่มีเกตนะ ดังนั้นต้องข้าม turn มาให้เจี้ยงจูครับ เจี้ยงจูข้ามให้ถังซานย่าครับ โอเค อันนิ่งให้เกตได้แล้วนะครับ ให้สุดขาไป ทำคะแนนได้เยอะได้น้อยไม่สำคัญเท่ากับทำได้จนหมดเวลานะครับ อย่างน้อยเนี่ยยืนได้จนหมดเวลาก็ดี นี่ติด นี่ครับ damage stack เพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เตะเร่งครับ ตอนนี้เนี่ยเราสังเกตไหมครับว่า เราไม่มีเกจในการล็อกแล้ว และด้วย turn เนี่ยไม่ได้ทักษะ4เนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ นี่ เร่งความเร็วให้ทีมได้นะครับ การบริหารเกจเป็นสิ่งสำคัญนะ อันนี้แบบคนที่ เรียกได้ว่า อุ้ย โดนว่ะ ก็คืออีพลาดนิดเดียวเอง มาลองเล่นทีมแบบสุดประหยัดนะครับ จะเล่นไหวไหม <laughs> ไม่มีเลยนะครับ อันนี้มาลองเฉยๆนะ ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการใช้เกจต่างๆในทีมนะครับ เพราะว่า อย่างที่เคยบอกไปนะ คาถาก่อน ทีมเราเนี่ยไม่มีตัวเกจ SR ไม่มีตัวมาช่วยโครนะครับ ต้องพยายามเกจให้ไว เบิดลูกปลายครับ ติดตรา ทัศนียภาพครับ เขาจะรับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ตีธรรมดาไปเลย ความจริงเนี่ยให้เกรดอันนิ่ง แล้วก็ไปให้ถังซานย่าต่อก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับ พยายามเล่นด้วยมือนะครับ อันเนี้ย พยายามคุมมือเอาไว้ เรื่องเกรดเนี่ย อันนี้ เทิร์นอาจจะแบบ สับๆกันหน่อยนะครับ มันต้องระวังเรื่องการใช้เกรดอะเนื่องจากตัวละครเรามีแค่เนี้ย ถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดนิด อย่าไปแปลกใจนะครับจานอยู่อพาร์ตเมนต์นะ เด็กเขาเล่นกันด้านล่างนะครับ ในขณะที่โดนพันอยู่เนี่ย รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% เลยนะ ถังซานย่าไปอ่านดูได้นะครับ ทักษะที่1 รูปแบบงู อันนี้เนี่ยดูเกจดีๆนะครับอ่ะถังซานย่าล็อกได้นะครับก็ไม่ต้องไปเร่ง turn อะไรเตะธรรมดาก็พอแล้วก็ยิงครับ ทำได้มากทำได้น้อยไม่รู้นะ damage รอบนี้บอกตรงๆนะครับว่าทีมเนี้ยจานไม่เคยทำนะคือปกติแล้วเนี่ยไอตัวมังกรสายฟ้าจานจะใช้เป็นอันนิ่งนะครับ ใช้เป็นอันนิ่งใช้เป็นอ้วนไฟเพราะว่าอ้วนไฟน่าจะมีกันทุกคนนะครับ ไม่น่ามีใครที่ไม่มีอ้วนไฟนะครับ ทุกคนน่าจะมีอ้วนไฟกันทุกๆคนเลย ดังนั้นเวลามีอ้วนไฟเนี่ย มันก็ง่ายครับ มอบเกรดให้2ครับ อันนี้บริหารเกรดก่อนครับ เอาชัวร์ไว้ก่อน ตอนนี้เนี่ยด้วย turn ของเรานะครับทักษะ4เลย เร่งไม่ได้แล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสโดน มังกรสายฟ้าขย่ำนะ แต่ด้วยเรามี Twin Tail นะครับก็เร่งมาให้ถังซานเอ้ยโชคดีเขาตีติดไอ้นั่นพอดีนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ อันนี้ถือว่าโชคร้ายตรงที่เราเนี่ย กด buff ไปแล้วนะ เมื่อกี้ลืมเห็นนะครับถือว่าดีถือว่าดี เรื่องเกต ถังซานมี4เลยนะครับไม่เป็นไร ใส่ตราไปเลยครับ เร่งขึ้นมา แล้วก็ล็อกครับ ด้วยสาย2ไอ้สาย1วง2นะมันติดพลังจิตเพิ่มขึ้นมันโอกาสล็อกมันเยอะครับเห็นไหม ติดอย่างดีเลย อย่างที่บอกว่าต้องระวังเรื่องเกจดูเกจดีๆอ่ะอย่าให้ขาดเลยครับ บอกเลยว่าโดนมาดอกเดียวเนี่ยหลับแน่นอน ถังซานน่าจะล็อกได้นะครับ เตะเร่งเร็วไปก่อน โอเค ล็อกไม่ติดขึ้นมาในซวยนะแต่ว่าพลังจิตถังซานเพิ่มทุก turn นะครับ เราก็น่าจะไว้ใจได้ อ่ะตอนนี้จานจ้าให้เกรดครบแล้วนะครับก็ให้เกรดกับมังกรสายฟ้าเป็นเพิ่มความเร็วกับ damage ตอนนี้ถังซานมี2เกรดครับ ทักษะ4 buff เดี่ยวไปก่อน เวทนานะครับเผื่อว่า เราจะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยสงสารไม่โดนดอกเดียวหลับนะ ตอนนี้ เรื่องเกรดเรื่องเกรดดูดีๆครับไม่มีเกรดกันแล้วนะจานต้องให้อันนิ่งนะครับ จานต้องให้อันนิ่งนะ เป็นเกรดไปก่อนนะครับ ไม่สามารถใส่ตาเพิ่มได้ก็เป็นปุ้มได้ทั้งทีม เราก็ยิงครับ ตอนนี้เหลือ51 turn ครับ เล่นแบบไม่ต้องรีบถังซานมีเกตนะครับเตะธรรมดาก็ได้ ล็อกครับ ขอติด โห ติดอย่างดีนะครับ สายควบคุมในถังซานเนี่ย เป็นอะไรที่ so far so good มากครับ ทัศนียภาพครับ นี่ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลย ใช้เวลานานหน่อยนะ โห จานเหมือนเล่นมานานนะ ทั้งที่มันไม่นาน อ่ะ ถังซานไม่มีเกรดนะครับ อันนี้ทักษะนี้ไปก่อนเลยนะครับ ถ้าโอกาสตีแล้วมันติด โดนหญ้าพันก็ดีครับ อ่ะ โดนครับ เห็นไหม ติดโดนหญ้าพันนี่ถือว่าสวยครับ อันนี้จานให้กับถังซานข้ามมาก่อนนะครับ ให้เกรดเข้าไปก่อน ทางนั้นที่ให้เกรดอันนี้ก็ได้แหละ อุ้ย ไม่ต้อง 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 ตีธรรมดาพอ พอเขาโดนพันแล้ว นี่ครับ มันต้องบรรจงเล่นหน่อยนะครับ ลุ้นหน่อย อย่าให้เกรดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวชะตาขาด อ้าว อันนี้จานขอข้ามนะครับ ข้าม turn มา เพราะว่ามังกรสายฟ้ามันลัด turn มา แล้วมันใกล้เรามากนะ อันตรายมากครับ เสียอูบัฟ เขาเริ่มเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆแล้วนะ อันนี้เนี่ย เกตอันนิ่งเกตถังซานได้อยู่นะครับ งั้นเป็น buff ไปแล้วกัน น่าจะยังได้อยู่ ล็อกไม่ติดในชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ติดอยู่ครับ ยิง ตีธรรมดาครับ buff damage ไป ตอนนี้ เกตในทีมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเกตด้านล่างเนี่ย เนื่องจากเจียงจูไม่ได้ให้เกตนะครับ การขอตีธรรมดาไปแล้วกัน รอบนี้เราอาจจะจบชีวิตลงก็ได้นะครับ เมื่อกี้จานพลาดเจียงจูที่ไม่ให้เกตตัวอื่นนะ อันนี้ก็ถือว่าพลาดกันได้นะครับ โอ้โห ทักษะไม่พอครับ หวังว่าตีแล้วมันจะติดยากครับ ไม่ติด เหลือ6 turn สุดท้ายด้วยพอดีนะครับ ก็ น่าจะราวๆได้แต้มที่ เนี่ยมันติดครับ ต้องตี2ตัวนะ โอ้ถือว่าพลาดอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆในการใช้นะครับ 205 แต้มครับ เบ็ดเสร็จรวมแล้วได้ 209 แต้ม ถือว่าไม่เลวในทีมที่ไม่มี SSR เลยนะ อันนี้ก็มาลองดูให้เล่นกันเฉยๆนะครับ ควบคุมเกรดดีๆ ถ้าเมื่อกี้ จานให้ เกรดกับอันนิ่งไปโดยที่ไม่ต้องใส่ตรา อันนิ่งให้เกรดกับถังซานได้ ถังซานจะมีล็อกอีก เราจะไม่ตายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เล่นให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ก็ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะ เก็บรางวัลเก็บอะไรกันไปเยอะๆ ตัวแทนเนี่ย ใครมีอ้วนไฟเนี่ย ลงอ้วนไฟแทนมังกรสายฟ้าได้นะครับ damage น่าจะดีกว่าค่อนข้างเยอะเลย เป็น stack damage ถ้าหากใครไม่มีเบญจมาศนะ ใช้อ้วนไฟแทนได้นะครับ ที่เหลือเนี่ย ถ้ามีสายเกตนะครับ เอามานาศูนย์แทน เซียงเซียงหรือว่าออสการ์แทนเซียงเซียงก็ได้ที่เหลือใช้แบบเดิมได้เลยนะครับ Good luck have fun อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย <laughs> บ๊ายบายนะพูดไปแล้วนี่หว่า โอ้แย่แย่